สวัสดีครับมา มาชมวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ เป็นเครื่องราง พญาพาลีรุ่นสองครับ รุ่นนี้ก็ ผสมเนื้อชั้นหมากเหมือนกันดินปฐวีธาตุเหมือนกันครับ คราบไข่ขาวๆ ถ้าสีส้มๆองค์นี้ก็จะเห็นชัดหน่อยสีส้มๆเนี่ยจะเห็นชัดเนี่ยออกส้มๆเหลืองๆเนื้อชั้นมาก เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อเทาๆเนื้อปฐวีธาตุ เอกลักษณ์ของเนื้อ ผงเทพประทานพรจำให้แม่นนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหน ออกเป็น เป็นรูปพิมพ์อะไรพิมพ์ทรงอะไรจำเอกลักษณ์ให้ดีครับ เพียงแต่วันนี้รุ่นสองครับ โอเคครับ